สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น สำหรับผลเมื่อวานนะคะ มาสรุปกันก่อนเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ที่สาวโอนได้ให้ไปเฉพาะกิจนะคะ สามสามเก้าหลุดไปเนาะ แล้วก็สี่ศูนย์ก็หลุดนะคะ ก็สายรูดวิ่งนะคะ มาเข้า ห้าเก้า นะคะ มาในหน่วย พิเศษนะคะ ยินดีด้วยเนาะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนะคะ สำหรับ สายรูดวิ่งนะคะ พิเศษ บนนะคะออก เจ็ดเก้าหนึ่งเนาะพี่น้อง ตารางเกือบแตกนะคะ แล้วก็ ปกติ สี่สองเจ็ด สี่สองเจ็ด ตัวนี้หลุดไปนะคะ สี่ศูนย์ก็หลุดไป สำหรับ วี ไอ พี ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองเก้า ก็หลุดนะคะ วี ไอ พี ล่าง สามเจ็ด สามเจ็ด เข้าเลขตารางเด้อ พี่ พี เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับเลขตารางนะคะ สำหรับวันที่ สิบสอง มาตามต่อค่ะ สำหรับตารางนะคะในวันนี้ก็จะมี สอง มีแปด มีสี่นะคะ แล้วก็ สาม หนึ่ง ศูนย์ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้ก็จะมีเด่นที่ แปด แล้วก็เด่นที่สี่ สายรูดวิ่งนะคะในวันนี้ สาวโอนชอบ แปดนะคะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองตามได้เนาะ ย้ำนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะ เดี๋ยวเน้นให้เนาะในฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แปดสี่แล้วก็แปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดเจ็ดนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ